ข้าวเหรอคะอ่าฮะ
บางอันมันไม่มีบางอันมันมี
ค่ะ ทุ่งนานะคะ นาข้าวอินทรีย์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า แต่ไม่ใช่ของเราเนาะ <laughs> ทุ่งนาของคนอื่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า วันนี้เจ๊ข้าวหอมมาด้วย เออไม่ใช่เจ๊น้ำหอม เจ๊น้ำหอมมองกล้องหน่อยอ่าฮะอ่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมแล้ว
สวัสดีค่ะ
อ่าเรียนหัวสวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
เอามายืนตรงนี้ค่ะลูก อ่ายืนตรงนี้ค่ะจะได้เห็นค่ะ ยืน
หนูอยากขึ้นไปด้านบนแล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะสวัสดีค่ะพร้อมกันหนึ่งสองสาม
สวัสด
สวัสดีี
ค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
เราอยู่ที่นา
ทุ่งนา
เดี๋ยวหนูจะโผล่หัวมาให้ดูนะ แต่ว่าอย่า
เนี่ยต้นข้าวนี่สูงกว่าเจ๊หอมอีกไหม สูงกว่าเหรียญหัวอีกใช่ไหมคะ
สูงมาก
ไหนสูงมากอ่ะเดี๋ยวมาถอยหลังนะ ไหนขอดูซิสูงกว่าจริงไหม จริงไหม
จริง แล้วนี่ค่ะรวงข้าว
จริง
นี่ค่ะ
ค่ะ อ่า มันล้มแล้วใช่ไหมดึงมาอย่าแต่ว่าอย่าไปเด็ดของเขานะลูกนะ
ค่ะ
อันนี้อันนี้ต้นล้ม
ค่ะ สูงมากๆเลย
อันนี้เป็นพวงเลย
นี่ค่ะ
ไหนคะ
นี่
ไหนไหนอ๋อมันแห้งแล้วใช่
รวงค่ะ ใช
นี่ค่ะ
เลย
่
ไหนคะลูก
ก็จะประมาณนี้
ค่ะ โอ้เม็ดโตมากเลยหนูแบมือแล้ววางบนมือสิคะ
เดี๋ยวหนูจะหาเม็ดที่โตสุดแล้วหนูก็จะแกะ
อ่า
ค่ะ
นี่ค่ะ
ไหนคะ อ่า
หนูว่านี้โตสุด
อันเม็ดที่โตสุด ก็
พาเด็กๆมาดูทุ่งนานะคะ
น่าจะอันนี้มั้งคะ
ไหนคะ โอ้โห เม็ดโตจริงๆด้วย อ่าฮะ
หนู
งั้นเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะว่ามีข้างในหรือเปล่า โอ๊ยร่วง
<laughs>
อ่า ร่วง
พาชมบรรยากาศ
งั้นเดี๋ยวหยิบอันใหม่มาแกะ
ยามเย็นนะคะ
พี่หอมตามหนูมาเดี๋ยวหนูจะ
นี่ค่ะเดี๋ยวจะแกะ
อ่า
พาไปโผล่หัวลงมาด้านล่าง
อ๋อเชฟโอบอกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเชฟโอ
สวัสดีค่ะ
พาเด็กๆมาดูต้นข้าวนะคะ
อันนี้เม็ดข้าวนะคะ
ไหนเอ่ย
นี่ค่ะ
ไหนไหนไหน อ๋อเมล็ดข้าวเออหนูต้องเอาวางบนมือแล้วค่ะ พอแกะข้าวเปลือกออกมาเป็นสีเขียวเลยใช่ไหม
ค่ะ แต่ข้างในก็จะเป็นสีขาวแบบนี้
มาม่าคะ
อ่ะหนูนิ่งๆนะ อ่า ค่ะ
สวัสดีค่ะมา
โอ้ยหนูขึ้นไปอยู่ เขาเรียกว่าเถียงนาน้อยใช่ไหม <laughs> เอามาต้องแผ่นช้าๆ
มาหันมาให้
แผ่นกล้องช้าๆลูก เดี๋ยวคนดูจะเวียนหัว สวัสดีค่ะ นี่มันเถียงนาน้อยใช่ไหมลูก <laughs> เขาเรียกว่าที่พักริมทางนะคะ แบบมุงสังกะสี นี่เราลงมา นี่นะคะ ลงมาจากถนนเลยใช่ไหมคะ
อ่าขึ้นให้ดูให้ให้คนดูดูหน่อยสิ
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะกลับโคราชแล้ว เลยพามาดูธรรมชาติเป็นวันสุดท้ายนะคะ บรรยากาศยามเย็นของที่นี่นะคะ อ้าวเอ็นฮัวอาอีอาอีฮุยก็เข้ามาทักสวัสดีค่ะอีฮุ
ตกใจ จะเก็บกิ้งลง
ย นี่อยู่บ้านผือนะคะ มาดูทุ่งนากันค่ะ ให้เด็กๆได้สัมผัสธรรมชาตินะคะ สวยๆเลยค่ะ เป็นนาอินทรีย์นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรเหมือนกัน <laughs> อย่างนี้เลยค่ะ ตั้นนะคะ ให้พอได้หายคิดถึงธรรมชาติ บริเวณนี้ก็จะอยู่แถวหน้าที่ว่าการอำเภอนะคะ ที่เส้นถนนเฉลิมพระเกียรตินะคะ ก็จะมีเป็นทุ่งนากว้างๆ กว้างมากเลยค่ะ ไม่รู้กี่กี่ร้อยไร่ก็ไม่ทราบนะคะ บริเวณนี้
มันร้อยไล่เลยเหรอ
นั่นเลยค่ะ ที่ ที่มีรถวิ่งอยู่นั้นก็คือถนนเฉลิมพระเกียรตินะคะ อ่ะ เด็กๆจะขึ้นไปแล้วนะคะ เราก็ขึ้นไปกันค่ะ อ่ะ นี่นะคะ ทางขึ้นจากถนนเลย <laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์กันมานะคะ วันนี้
นี่ค่ะมอไซค์มอเตอร์ไซค์
ใช่ไหม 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 อ่า อยู่ด้านหลังโรงเรียนอนุบาลนะคะ
เราวิ่งไป
นี่ค่ะ บริเวณ อันนี้ก็จะเป็นซอย ซอยไปอีกนะคะ
ส่วนนี้ก็มอไซค์ของเราค่ะ
มอเตอร์ไซค์ของเราใช่แล้วค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์กันมานะคะ อ่า
อ้าวเหรียญหัวอย่าไปอย่าไปไกลสิ
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เกี่ยวหมดแล้ว อ้าว เดี๋ยวหัวไปไกลไม่ได้ลูกรถมาแล้วต้องริมถนนนะคะ หนูชิดชิดริมถนนเลยค่ะ อ่า อันนี้ก็ต้นกฐินนรงค์
หนูอยากจับ
อ่า ต้นกฐินดอกกฐินนรงค์นะคะ นี่เลย ใครไม่เคยรู้จัก น้องเหรียญหัวนี่แหละค่ะ ไม่รู้จักต้นกฐินนรงค์ใช่ไหมลูก
น้องก็ไม่รู้จักค่ะ
อ่า มาดูลักษณะใบนี่นะคะใบเขาเป็นแบบนี้
อามาขอจำหน่อย
อ่ะมีดอกด้วยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาม่าเด็ดเด็ดดอกกระถินนรงค์ให้ดู อันนี้ไม่ใช่แบบฝักกระถินที่กินกับส้มตำนะคนละกระถินนะ <laughs> อ่ะหันหน้ามาสิ <laughs> อ่าชอบไหมหนูชอบไหม หนูชอบไหม
หนูจะแข่งวิ่ง
โอ้แข่งวิ่งบนถนนไม่ได้
ตรง
ไม่ได้
ข้างๆ
ไม่ได้นะคะ นี่เลยค่ะทุ่งนา
อยากวิ่งไล่จับอ่ะ
ทุ่งนาอินทรีย์นะคะของคน
วิ่งไล่จับตรงนี้ได้ไหม
บ้านผือนะคะอำเภอบ้านผือ ฝั่งนี้ยังไม่ได้เกี่ยว
เป็นคนจับก็ได้
ส่วนอันนี้ดอกหญ้านะคะ
อ๋อดอกหญ้านะคะ
อยากให้คุณวิ่ง
หืม อะไรคะ
อยากเรียน
อยากเล่น อุ้ยวิ่งเล่น <laughs> กลางถนนไม่ได้ค่ะลูกอันตราย
วิ่งตรงนี้
ซูมหน่อยค่ะ
ซูมหน่อยอ๋อซูมหน่อย
วิ่งตรงนี้ได้ไหม
อ๋อดอกหญ้าใช่ไหมคะอยากให้เห็นดอกหญ้าเนาะ
แล้วก็มีดอกหญ้าที่สวนด้วยค่ะ อยู่นี่นะคะ
อ่า เห็นว่าคะไม่วิ่งนะคะลูก ถ้าจะวิ่งต้องไปวิ่งในสวนเราลูกไม่วิ่งกลางถนนนะคะ มาซึมซับมาสูดโอโซน กลับไปที่บ้านนะคะ <laughs> เหรียญหัวขา อันตรายค่ะกลับมาลูก รถวิ่งเร็วมากเลย ใครผ่านมาทางนี้ก็แวะมา ชม ทุ่งนาสวยๆได้นะคะ อ๋อ น้องเหรียญหัวอยากไปอีกที่หนึ่งนะคะไปดูต้นไมยราบนะคะเป็นหญ้ามันจะหุบแต่มันอยู่ไกลจากตรงนี้ค่ะลูกเราต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปค่ะ
นี่ค่ะ
โอเคงั้นบ๊ายบายเนาะ
อย่าเพิ่งค่ะแป๊บนึงอย่าเพิ่งค่ะ
อะไรคะอะไรคะ
นี่ดอกหญ้าที่หนูบอกที่มันสวยกว่านี้
อ่า
ไหนบอกว่าอย่าเด่นไง
มันหลุดมาอ่ะ
อ่ะงั้นบ๊ายบายท่านผู้ชมให้หน่อยได้ไหมลูก บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
โอ๊ย อ๋อเดี๋ยว
อย่าเพิ่งนะหนูเดี๋ยวหนูจะหยิบอันเล็กอันนี้มาแต่วันนี้ให้ดูก่อน
เอาค่ะค่ะ งั้นเดี๋ยวเราลาพร้อมกันไหม เราเราลาท่านผู้ชมพร้อมกันนะคะ ดีไหมคะ
นี่ค่ะอันจิ๋วที่หนูบอก
เดี๋ยวต้องกลับกล้อง เดี๋ยวมามากลับกล้องอ่ะกลับกล้องละไหนไหนไหนอ่ะ ไหนคะ
นี่
คืออะไร
ดอกหญ้
ดอกหญ้
ดอกห
า
า
ญ้านะอ่ารู้จักชื่อดอกหญ้าไหมมันคือดอกอะไรบ้าง ไม่รู้
ไม่รู้
<laughs> อ้าวงั้นเดี๋ยว มาม่ามาม่ายื่นทางนี้อ่ะ อู้ท้องฟ้าสวยจังเลย
สวย
สวยไหมสวยไหม
สวยค่ะถ่ายฟัง
สวย หันฝั่งนี้
ถ่าย
ฝั่งไหน
ตอนนี้สีชมพู
ฝั่งไหน
อยากให้เห็นก้อนเมฆตรงนี้อะค่ะ
ใช่มันสวยมาก
โอ้
ก้อนเมฆสีชมพู
มันจะเห็นไหมอะลูกมันไม่เห็นอะ
ใน ในกล้องมันไม่เห็นเมฆอะ
จับ จับกล้องไหม
ใช่ มันไม่เห็นค่ะ
มันไม่
อ่าเสียดายเลย
เสียดายเลย
เห็นไหมไม่เห็นเนาะ
แล้วกลับกล้องมันจะเห็นไหมคะ
หันทางนี้ไม่ได้ หันทางไหนอ่ะ อุ๊ยหันทางนี้หน้าเรามืด หน้าเรามืด แต่ท้องฟ้าสวยไหม
ท้องฟ้า
สวย
ท้องฟ้าสวย
สวย
อ่ะงั้นจากลาแบบหน้าเรามืดๆแต่ท้องฟ้าสวยเอาไหม
เห็น
อ้าว
อืม
<laughs> เอาแบบไหนดี
เอาแบบหน้ามืดๆแต่ท้องฟ้าสวยนี่แหละค่ะ
สวย
อ๋อ งั้นเดี๋ยวยืดกัน ยืดกัน อย่างนี้ไหม สวยยัง สวยยัง
สวยแล้ว
อ่า บ๊ายบายพร้อมกันไหม
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
ย
สวัสดี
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 ค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ กด กดตรง N ให้หน่อยค่ะ E N D มุมขวา
จึ๊บ